วันนี้ PRvariety จะพามาเที่ยววัดดอยข่อยเขาแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ วัดดอยข่อยเขาแก้ว หรือวัดพระเจ้าตาก หรือวัดเสี่ยงทายบารมีพระเจ้าตาก ตั้งอยู่ริมถนนเลี่ยงเมือง ตำบลแม่ท้อ ห่างจากลำน้ำปิงฝั่งตะวันตกประมาณ 250 เมตร วัดดอยข่อยเขาแก้วเป็นวัดที่มีโบราณสถานสำคัญน่าชม เช่น โบสถ์มีใบเสมาคู่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงอุปถัมภ์ เจดีย์และพุทธบาทจำลองที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ และด้านหน้ามีเจดีย์2องค์ อันเป็นที่บรรจุอังคารบิดาและมารดาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ วัดดอยข่อยเขาแก้วถูกกล่าวถึงในตำนานพิธีเสี่ยงดวงชะตาในสมัยกรุงธนบุรี เมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีดำรงตำแหน่งเป็นเพียงพระยาตาก โดยพระองค์ได้เสี่ยงทายณวัดนี้ว่า หากข้าพเจ้ามีบุญญาบารมีมากพอที่จะเป็นที่พึ่งของอาณาประชาราษฎร์ได้อย่างเที่ยงแท้ ขอให้ไม้เคาะระฆังที่ข้าพเจ้าจะขว้างไปยังถ้วยแก้ว ซึ่งตั้งอยู่ห่างประมาณ 5 วา ให้ถูกจำเพาะท่อนกลางที่คอดกิ่วของถ้วยแก้วแล้วแตกหักไป ขออย่าให้ส่วนอื่นของถ้วยแก้วแตกหักเสียหาย ปรากฏว่าเมื่อขว้างไม้เคาะระฆังออกไปตามคำอธิษฐานก็เป็นอย่างที่พระองค์ได้อธิษฐานไว้ และเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของบรรดาพุทธบริษัทที่มาร่วมบำเพ็ญกุศลที่วัดดอยข่อยเขาแก้ว จนเล่าลือกันว่า พระยาตากเป็นผู้มีบุญญาธิการและบารมีที่มหัศจรรย์ยิ่ง ภายหลังจากการเสี่ยงทายแล้ว พระองค์ได้ให้ช่างนำลูกแก้วไปติดไว้ที่ยอดเจดีย์วัดดอยข่อยเขาแก้วลูกหนึ่ง ส่วนอีกลูกหนึ่งข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน ได้ขออนุญาตนำไปติดไว้ที่ยอดเจดีย์ณวัดกลางสวนดอกไม้ หลายปีผ่านไปลูกแก้วที่ติดอยู่บนยอดเจดีย์ทั้งสองแห่งนั้นได้หลุดหายไป เนื่องจากยอดพระเจดีย์ได้หักลงมา และต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จไปยังเมืองเชียงใหม่ครั้งที่2 ในพุทธศักราช 2317 พระองค์ได้เสด็จไปหาสมภารวัดดอยข่อยเขาแก้ว ตรัสถามถึงเรื่องลูกแก้วที่ทรงเสี่ยงทายเมื่อครั้งยังเป็นพระยาตาก และจากตำนานดังกล่าว สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพสันนิษฐานว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีโปรดให้ปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งหมดทั้งพระอาราม เมื่อคราวเสด็จกลับจากเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช 2317 ขอบคุณข้อมูลเว็บไซต์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง PRvariety ด้วยนะคะ